จัดรถตู้ทึบเข้าใหม่สภาพพร้อมวิ่งงานมาให้เอาใจสาย All New D-Max เครื่อง 1.9S ปี 2021 สภาพพร้อมวิ่งงานตู้ใหม่แกะกล่องความสูง2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มมาให้ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ จัดค่างวดมาแค่ 7,000 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่เอาใจ All New D-Max สีขาวสวยๆรุ่นประหยัดน้ำมันเครื่อง 1.9 นะคะ เป็นรถวิ่งงานนะคะ รถตู้ทึบของเรานั่นเอง ใครสนใจเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้นะ รถสภาพสวยทั้งภายนอกและภายใน เดี๋ยวตามมาชมในคลิปนี้กันนะแป๊บกันเลยค่ะ และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังตามหารถไปวิ่งงานนะคะ วิ่งขนส่งพัสดุเคอรี่ J&T Lazada Shopee ต่างๆ วันนี้จัดสาย All New D-Max มาให้แล้วนะคะ รถสวยงามมากๆ ได้ปีใหม่ปี 2021 เลยนะคะ ตัวนี้เป็น isuzu dmax 1.9 เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าพลิกโลกนะคะกระจังหน้าสีดำเงาๆ ตัดด้วยสีเทามาพร้อมกับสีขาวเดิมโรงงานเป็นสีตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจน ดวงไฟสวยๆนะคะส่องสว่างได้ไกล ตัวกรอบไฟนะคะ สภาพสวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้ได้หน้าหล่อๆเลยนะคะ บอกได้เลยใครที่กำลังตามหาตัว All New D-Max มาจัดได้เลย น้องเพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะคันไหนเข้ามาก็จะมารีวิวให้ชมกันก่อนเลย มาชมสภาพด้านข้างของตัวรถนะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญ ไม่มีรถติดแก๊สนะคะ รับซื้อคืนแน่นอนนะคะ ตรวจเจอ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย น้องเข้ามาใหม่ตัวนี้จัดยางใหม่ให้นะ สภาพสวยๆ ตัวล้อเดิมนะคะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่นะคะ ยางปี 2025 นะคะ เป็นยางแม็กซีดดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆ นี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะคะ ทั้ง 4 ล้อ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานวิ่งงานกันได้แบบปกติ หรือถ้าใครอยากได้แต่งในส่วนของตัวล้อแม็กก็สามารถมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ที่กระพุ้งแก้มด้านข้างของตัวรถ สภาพตัวรถสีสวยเดิมมากๆนะคะขอฟังเสียงได้เลยลูกค้า สีเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดมาให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะสติกเกอร์ด้านข้างก็ยังอยู่ครบนะคะสันเหลี่ยมโฉบเฉี่ยวด้านข้างต่างๆนะคะ ก็สภาพสวยๆเดิมๆเลย รถไม่มีโดนมานะคะ ให้เห็นสันเหลี่ยมคมชัด ตัวเบ้ามือจับก็เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถมีตัวกันลายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กระจกสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในกันนิดนึงนะคะ ลูกค้า นี่ให้ชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องนะคะ ตัวรถสวยๆ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลย นี่เม็ดอาร์คกลมสวย แข็งนิดนึงนะลูกค้าจ๋านี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามเดิมๆมากๆเลย นี่ไล่ไปเลยนะลูกค้าจ๋าถอดให้ดู ให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะรถไปวิ่งงาน มาชมคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลย ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ ด้านใน ก็ยังคงสภาพสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนในส่วนของตัวแผงประตูมานะคะ สำหรับด้านในของตัวประตูนะคะ ก็คุมโทนด้วยโทนสีดำนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสวยๆกระจกปรับด้วยไฟฟ้า กระจกสวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย นี่สำหรับในส่วนของตัวด้านหลังนะคะกระบะด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวย เรียงรายกันแบบทุกจุดนะจะหลดไปถึงด้านหลังลูกค้า ตัวล้อด้านหลังก็เช่นเดียวกันตัวนี้จัดยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นล้อแม็กซีดนะคะ ตัวนี้ ตัวยางนะคะ ตัวยางก็จะได้ตัวยาง 215/70 R15 นะคะตัวนี้เป็นขอบยาง 15 แต่ดอกยางเปลี่ยนให้ใหม่ ปี 2025 ทั้ง 4 ล้อนะจ๊ะ วันนี้มาพร้อมกับตัวตู้นะคะ เป็นตู้อลูมิเนียมความสูง2เมตร10นะคะ ตัวตู้เราใส่ให้ใหม่เลยนะคะ ติดตั้งให้ใหม่ และจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้า ด้านหลังของตัวตู้นะ ด้านบนตัวไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยลูกค้า ตัวไฟต่างๆ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ มีการตรวจเช็คนะ ตัวรถมากกว่า 30 รายการให้ด้วยก่อนออกรถนะคะ ในส่วนของตัวไฟหรือว่าตัวสติกเกอร์ด้านหลังต่างๆนะคะ ก็มีมาให้พร้อมเลย ตัวเปิดปิดด้านหลังนะ ก็ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะแต่งหล่อมาให้ด้วยเหล็กค้ำหลบป้ายด้วยนะ พอซิงๆสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันนิดนึง ตัวนี้สภาพช่วงล่างนะคะ เดิมๆเลยลูกค้าสวยๆ ตัวนี้สภาพพร้อมบรรทุกนะคะ พร้อมใช้งาน ใครที่สนใจอยากจะได้ในส่วนของตัวเสริมแหนบเพิ่มเติมนะคะรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นก็สามารถพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแป๊บได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลมาได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวตู้กันนิดนึง ตัวนี้เปิดใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับตัวตู้ นี่เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวชแวบมาดูด้านในนิดนึง ตัวนี้ ด้านในนะคะ ก็เป็นตู้ไม้กระดานอัดอย่างดีเลย ด้านบนสามารถ turn ของได้ภายในกว้างๆนะคะแม็ก liner ก็มีมาให้พร้อม ตัวนี้สภาพพร้อมวิ่งงานได้ปกติเลยลูกค้า แข็งแรงทนทานนะคะ ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่ ใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม กับน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้มานะคะ เดี๋ยวแป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้ อ่ะ เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งของตัวรถนะคะคันนี้ เขาอย่างที่แจ้งไปตัวรถสีเดิมนะคะ สีขาว สติกเกอร์แต่งหล่อมาให้นะคะ All New D-Max ของเรานั่นเองนะคะ สีสวยรอบคันนะคะขอฟังเสียงได้เลย นี่ เม็ดอาร์คกลมสวยด้านหลัง นี่จะหลุดไปจนถึงด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฝั่ง คนขับกันบ้าง ตัวนี้เบ้ามือจับสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวกันลายนะคะ มีมาให้ คิ้วกันสาดแต่งหล่อๆมาให้ อ่ะเดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อเลย ตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตรงแผงประตูต่างๆนะตัวนี้ กระจกปรับด้วยไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะ นี่มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วย ตัวนี้สภาพสวยเลยลูกค้าด้านใน ตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของตัว SRS Airbag คู่หน้ามาให้ ตัวเบาะก็จะได้ส่วนของตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้ เบาะสีดำออกแบบมานะ60-40 เลย นั่งได้ประมาณ 2-3 ท่านได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว ด้านหน้าของตัวรถคอนโทรลหน้านะคะ ก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ เหมาะสำหรับรถใช้งานนะคะ ดูแลรักษาได้ง่าย ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ FM AM ได้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX ช่องเสียบหูฟังนะคะ ได้หมด ตัวนี้ตัวระบบแอร์ก็สามารถปรับระดับความเย็นได้นะคะ แบบอนาล็อกได้เลยตัวนี้ Power Outlet นะคะ 12 โวลต์ 120 วัตต์ ตัวนี้ได้เกียร์ manual นะคะ 6 speed ใช้งานได้ง่าย สวยๆ เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวม่าน บังแดดมาให้ตัวไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาชมในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ด้านข้างกันก่อนเลย ตัวนี้แผงประตูเดิมๆ ให้ดูถึงตัวน็อตนะคะ ด้านใน กันนิดนึงนี่ น็อตด้านในสวยเดิมมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลย ตัวนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวรอสปาอีกนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ นี่สวยเดิมคมชัด ตัวนี้เป็นรอยฝุ่นนะลูกค้าจ๋าเป็นรอยฝุ่นนะคะ ไม่ได้โดนสีมาตัวนี้นี่ ให้ดูสภาพตัวรถกันก่อนเลยนะคะ รายละเอียดในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ ก็ยังมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ฝ้าด้านบนก็เช่นเดียวกัน สวยเดิมๆมากตัวนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันบ้าง ตัวนี้เป็นตัวเปิดตัวห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ นี่มาด้านหน้ากันต่อเลยเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะตัวนี้ล้อเดิม ยางปีใหม่ทั้ง4เส้น เดี๋ยวตามมาชมห้องเครื่อง สำหรับตัวห้องเครื่องต้องขอบอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องนะคะสวยงามมากๆค่ะลูกค้าจ๋านี่ รายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยลูกค้าตัวนี้ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆสวยเดิมนะคะลูกค้า ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะนี่ ในส่วนของรายละเอียดนะคะด้านบนฝากระโปรง เม็ดอาร์กลมสวย ในส่วนของตัวน็อตต่างๆสวยเดิมนะคะ ไล่มาจนถึงด้านซ้ายของตัวรถก็เช่นเดียวกันลูกค้าจ๋านี่ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่มาให้นะตัวนี้เป็นโมเดลปี 2021 นะคะรหัสเครื่อง RZ4ETC นะคะ คานหน้าสวยเดิมอาร์ตแต้มสีต่างๆตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะคะลูกค้าอาร์ตแต้มสีต่างๆมีมาให้นะใครที่สนใจในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถ All New D-Max นะคะรถตู้ทึบไว้ใช้งานสภาพพร้อมวิ่งงานคันนี้เราใส่ตู้มาให้ใหม่แล้วนะคะความสูง2 เมตร 10เดี๋ยวมาแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่สนใจคันนี้ตัวน้องเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวรอทำความสะอาดตรวจเช็ครถจากช่างชำนาญการมากกว่า30รายการให้ด้วยนะ และคันนี้นะคะแป๊บมาย้ำสเปคกับ Isuzu D-Max นะคะเครื่อง 1.9 ปี 2021 สภาพสวยๆเลยคันนี้ผ่อนค่างวดเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นราคาค่าตัวน้องนะ 48,000 บาทเท่านั้นนะคะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากอยากได้รถวิ่งงานนะคะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะรถสวยแน่นอนนะคะสนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะจัดโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้นะคะส่วนลดให้ด้วยก็รีบโทรหาติดต่อแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะเบอร์นี้ add ไลน์ได้คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆทักหาน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ได้เลยนะคะบ๊ายบาย